เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้ท่านผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงแหล่งทุนนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะไปพูดคุยกันเรื่องของสินเชื่อรักป่าไม้ไทยยั่งยืนจากธกส.นะครับซึ่งต้องการสนับสนุนให้ชุมชนเนี่ย สร้างรายได้จากก๊าซเรือนกระจกผ่านทางการปลูกไม้มีค่าต่างๆนะครับเป็นเช่นไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณสมเกียรติ กิมาวหานะครับรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินนะครับเป็นกระปุกออมสินตู้นิรภัยและก็กระปุกออมสินดอกไม้ประจำวันจำนวน2รางวัลด้วยกันให้กับท่านผู้ฟังที่ ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับแล้วก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง SMS ที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านก็ได้เดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับ วันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์ รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 วงเงินสินเชื่อ 10,000 บาทแล้วก็สินเชื่ออิ่มใจ วงเงินสินเชื่อ 100,000 บาทนะครับโดยยังคงเปิดให้ผู้ที่สนใจ สามารถยื่นขอสินเชื่อทั้ง2สินเชื่อนะครับผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นี้นะครับ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับได้ออกสินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 วงเงินสินเชื่อ 10,000 บาทแล้วก็สินเชื่ออิ่มใจนะครับวงเงินสินเชื่อ 100,000 บาทและก็ยังคงเปิดให้ผู้ที่สนใจสามารถยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวผ่านแอปพลิเคชัน MyMo จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นี้นะครับนี่เป็นข้อมูลครับ ส่วนคำถามนะครับเราถามท่านผู้ฟังว่า สินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 วงเงิน 10,000 บาทแล้วก็สินเชื่ออิ่มใจวงเงิน 100,000 บาทนะครับที่ธนาคารออมสินได้ออกมาแล้วก็ยังคงเปิดให้ผู้ที่สนใจสามารถยื่นขอสินเชื่อดังกล่าวได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo นั้นนะครับจะเปิดให้ยื่นได้จนถึงวันที่เท่าไหร่เดือนและปีพ.ศ.อะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับธนาคารออมสินนะครับสนับสนุนสินเชื่อเพื่อผู้ประกอบการ SME ที่เป็นสมาชิกหอการค้าไทยและสภาหอการค้า ซึ่งมีอยู่ประมาณ 100,000 รายด้วยกันโดยมีสินเชื่อหลากหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อ GSB Smooth Biz ซึ่งสินเชื่อดังกล่าวสามารถนำไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนหรือว่าลงทุนในสินทรัพย์ถาวร อัตราดอกเบี้ยคงที่ 2 ปีแรกร้อยละ 2.99 ต่อปีนะครับผ่อนชำระได้นาน 10 ปีวงเงินสินเชื่อ 20 ล้านบาท สินเชื่อประเภทต่อมาเป็นสินเชื่อ SME มีที่มีเงินนะครับเหมาะสำหรับธุรกิจ Small SME สามารถนำสินเชื่อดังกล่าวไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนของกิจการหรือไม่ก็นำไปใช้ไถ่ถอนสัญญาขายฝาก โดยจะให้สินเชื่อ ดูจากวงเงินนะครับวงเงินของสินเชื่อนั้นจะดูจากที่ดินที่นำมาใช้เป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกันแต่จะไม่เกิน70%ของราคาประเมินจากทางราชการนะครับไม่มีการตรวจเครดิตบูโรอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 5.99 ตลอดอายุสัญญาระยะเวลาการผ่อนชำระไม่เกิน7ปีนะครับปลอดชำระเงินต้นในช่วง2ปีแรกและนอกจากนี้ครับ สมาชิกหอการค้านะครับยังสามารถที่จะเลือกใช้บริการสินเชื่ออื่นๆตามมาตรการช่วยเหลือต่างๆได้ตามความประสงค์นะครับไม่ว่าจะเป็น สินเชื่อซอฟท์โลนสำหรับ SME มาตรการช่วยเหลือ สินเชื่อซอฟท์โลนสำหรับ SME ท่องเที่ยวและก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะครับหรือว่าจะเป็นสินเชื่อซอฟท์โลนธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อฟื้นฟูกิจการก็ได้นะครับ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือว่า SME D Bank นะครับขอ นำสินเชื่อดอกเบี้ยถูกโดยมีวงเงินสูงถึง50ล้านบาทต่อรายไปร่วมในงานมหกรรมการเงินโคราชครั้งที่15หรือว่า Money Expo โคราช 2021 นะครับซึ่งงานดังกล่าวจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 พฤศจิกายนนี้ที่ MCC Hall ชั้น 3 ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์โคราชหรือว่านครราชสีมานะครับ สำหรับสินเชื่อโปรโมชั่นสุดพิเศษนั้นจะเป็นการให้สินเชื่อที่ตอบโจทย์ได้ตรงใจผู้ประกอบการ SME นะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อเพื่อยกระดับเศรษฐกิจชุมชนอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงร้อยละ 2.875 ต่อปีในช่วง3ปีแรกนะครับผ่อนชำระได้นาน10ปีเป็นต้นสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center นะครับหมายเลขโทรศัพท์1357ครับ ธนาคารออมสินนะครับนำเสนอสินเชื่อสวัสดิการข้าราชการบำนาญและก็ลูกจ้างประจำโดยสามารถนำเอาบำเหน็จตกทอด มาใช้เป็นหลักประกันเพื่อใช้จ่ายตามต้องการได้นะครับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 4ต่อปีตลอดอายุสัญญาวงเงินสินเชื่อก็ร้อยละ 100ของวงเงินบำเหน็จตกทอดที่ได้รับรองสิทธิ์ระยะเวลาการผ่อนชำระนาน30ปีนะครับไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมการให้บริการสินเชื่อสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์1115นะครับเอาละครับช่วงนี้ครับ ช่วงแหล่งทุนครับเรื่องราวของสินเชื่อรักป่าไม้ ไทยยั่งยืนนะครับคำว่ารักนี่มีสรศรีกลันด้วยนะครับรักป่าไม้ไทยยั่งยืนจะสร้างรายได้จากก๊าซเรือนกระจกได้อย่างไรซึ่งธกส.ได้เตรียมความพร้อมไปแล้วนะครับพูดคุยกับคุณสมเกียรติกิมาวหารองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.ครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณสมเกียรติครับ
สวัสดีครับคุณพีรพัฒน์และก็ท่านผู้ฟังรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านที่รักและเคารพทุกท่านครับ
ครับ ครับที่มาที่ไปโครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับคุณสมเกียรติฮะ
เราโดย โครงการรักป่าไม้ไทยยั่งยืนเนี่ยเราพูดถึงเรื่องการอำนวยทุน แต่จะขอนำเรียนคุณพีรพัฒน์ว่า จากการแก้ไขพรบ.ป่าไม้ปี 2484 ในมาตรา 7 เนี่ยนับว่าเป็นโอกาสให้ พี่น้องเกษตรกรนะครับที่เดิมทีเนี่ยป่าไม้ที่ปลูกเนี่ยอาจจะถูกการกำกับควบคุมกัน
ครับ
ฉะนั้นแล้วนะเมื่อครม.เห็นชอบให้มีโครงการชุมชนไม้มีค่าเนี่ยธกส.เอง กับ ชุมชนต่างๆกว่า 6,838 ชุมชนครับคุณพีรพัฒน์
ครับ
ได้ไปจัดตั้งธนาคารต้นไม้ นะครับที่ชวนพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับ ปลูกป่านะแล้วก็นะเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ พี่น้องเกษตรกรเนี่ยพัฒนาอาชีพพัฒนาชุมชนแล้วอยู่ควบคู่กับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
ครับ
จริงแล้วก็ต้องสอดคล้องกับรัฐบาลถ้าคุณพีรพัฒน์จำได้นะครับ การแก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอุทกภัยก็ดีแล้งก็ดีเนี่ยล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นจากการเสียสมดุล นะของทรัพยากรป่าไม้
อืม
ครับนั้นธนาคารเองกว่าทศวรรษนะครับได้รณรงค์เชิญชวนให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยมาจัดตั้งธนาคาร
ครับ
คุณพีรพัฒน์นึกภาพนะฮะถ้าเป็นธนาคารทั่วไปเนี่ยเอาเงินมาได้รับดอกเบี้ย
ใช่ใช่
พี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะอยู่บ้านรวมกันปลูกป่า
ครับ
นะครับแล้วก็ผืนป่าเนี่ยคืนกลับมา ความอุดมสมบูรณ์การแก้ไขปัญหามลภาวะทางอากาศ
ครับ
ลดปัญหาความแห้งแล้งหรือป้องกันช่วงน้ำท่วมน้ำหลากเนี่ย
ฮะ
เราคิดว่า สถาบันการเงินอย่างธกส.เนี่ย นะได้จัดตั้งวันนี้น่าภาคภูมิใจครับ
ครับ
เรามี ผู้ตรวจประเมินมูลค่าคุณพีรพัฒน์ครับเราถ้าจำกันได้เนี่ยปี 2564 มีการแก้ไขพรบหลักประกันทางธุรกิจ แล้วธกส.น่าจะเป็นสถาบันการเงินแรกนะครับที่ใช้ต้นไม้เป็นหลักประกัน
ฮะ
นะฮะฉะนั้น เดิมเนี่ยต้นไม้จะมีมูลค่าก็ต้องตัดแต่วันนี้ ต้นไม้ยังสามารถมาเป็นหลักประกันให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับฉะนั้น
อืม
การสร้างมูลค่าจากการเพิ่มขึ้นการช่วยนะชุมชนนะลดมลภาวะ และแก้ไขปัญหาการโลกร้อนเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่
ครับ
มีความชัดเจนอย่างยิ่งสำหรับสถาบันการเงินอย่างธกส.
อ๋อ
วันนี้เราประเมินอย่างนี้คุณพีรพัฒน์ครับ
ยังไงฮะ
เรามีต้นไม้นะที่ประเมินกันเนี่ยนะอยู่ 12.3 ล้านต้น เรามีสมาชิกครับคุณวีรพัฒน์ครับมีสมาชิกที่เป็น
ครับ
เจ้าของเป็นส่วนร่วมในการดำเนินการและเป็นส่วนรวมในการตั้งธนาคารต้นไม้เนี่ย
ครับ
ทั่วทั้งประเทศนะครับ 123,424 ราย
ครับ
แล้วเราปีที่แล้วเราประเมินรายได้จากต้นไม้ คุณวีรพัฒน์ระนึกภาพนะครับการแปรรูปการทำเรื่องเฟอร์นิเจอร์นะครับเรา สร้างรายได้อย่างนี้คืนกับชุมชนนอกเหนือจากการที่ชุมชนได้ขาย เรื่องของคาร์บอนเครดิตนะครับ
อืม
ชุมชนได้รับรายได้กว่า 42 ล้านบาท
ฮะ
ดังนั้นในส่วนที่ธกส.เองนะครับได้ดำเนินการสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราคิดว่าชุมชนไม้มีค่าเราจัดกิจกรรมการลดก๊าซเรือนกระจกนะซึ่ง ในการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวคุณบิลพัฒน์และท่านผู้ฟังครับ
ครับ
ธกส.เองมีภาคีไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษานะครับคณะวรรณศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อืม
แล้ววันนี้บน MOU ที่เราร่วมกับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกนี่หรืออบก.เนี่ยเราพาพี่น้อง ผู้ปลูกป่านะเป็นการสร้างแรงจูงใจ ไม่ลำพังเฉพาะใช้ป่าไม้เป็นหลักประกันนะคุณวีรพัฒน์ครับ
ทำไม
ยังเอาต้นไม้ดังกล่าวเนี่ยนะครับที่ชุมชนประเมินมูลค่ากักเก็บ ก๊าซคาร์บอนเนี่ยนะก็สามารถนะที่จะได้รับการสนับสนุนเป็นเงิน
<laughs> ครับ
ตันละคาร์บอนละ100 บาท
คาร์บอนละ100 บาทอืม
เองธกส.เองสนับสนุนไปชุมชนละไม่เกิน 50,000 บาท
ฮะ
ซึ่งจริงแล้ววันนี้เนี่ยเราเห็นต้นไม้ที่เติบโตเราเห็นรอยยิ้มพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกป่านะครับเราเห็นการเติบโตของธนาคารต้นไม้วันนี้ชุมชน 45 ชุมชนเนี่ยมีต้นไม้กว่า 880,000 ต้นเนี่ยสามารถเก็บกักก๊าซคาร์บอนได้ 279,644 ตันคาร์บอน
อืม
นะครับแล้วธกส.มอบทุนไปทั้งสิ้นเนี่ย 1.8 ล้านร่วมๆ 2 ล้านบาท
ครับ
นะครับเราก็คิดว่านี่เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับว่าวันนี้พี่น้องเกษตรกรมีความตระหนัก
ครับ
ในปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมแล้วที่สำคัญยิ่งเนี่ยการขยายผลต่อยอดเนี่ยจากภาคีที่ ของอบก.ก็ดีคณะวรรณศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็ดีเนี่ย
ครับ
ได้ร่วมมือกันยกระดับสิ่งเหล่านี้ไปนอกเหนือจากนั้นคุณพีรพัฒน์ครับนะถ้าพี่น้องเกษตรกรสมาชิก ในธนาคารต้นไม้ชุมชนต่างๆต้องการเงินทุนอย่างที่คุณพีรพัฒน์ได้นำเรียนนะครับ คณะกรรมการธนาคารยังเห็นชอบให้ธกส.มีโครงการสินเชื่อรักป่าไม้ไทยยั่งยืน
อ๋อฮะ
เพื่อจะสนับสนุนแหล่งทุนครับนะกำหนดวงเงินไว้ใช่วงเงินรวม
<laughs> โดยตรงเลย
20,000 ล้านบาท
ครับ
วันนี้พี่น้องเกษตรกรในภาวะที่ เรากับพี่น้องเกษตรกรไทยอยู่และทวงคืนผืนป่าก็ดีการสร้างนะ การดำเนินกิจกรรมภาคการเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนี่ก็จะเป็นส่วนสำคัญ
อืม
นอกเหนือจากเราคิดว่าพื้นที่ที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด และครั้งนี้นะครับ
ครับ
หลายภาคส่วนนะครับบุตรหลานได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยกลับมาภูมิลำเนาก็ยังมีนะครับมีป่านะครับมีป่ารองรับนะมีการปลูกขยายผลเรื่องของ
อืม
พืชสมุนไพรในป่าฉะนั้น
ครับ
ความสร้างการสมดุลครั้งนี้นะเราคิดว่า นอกเหนือจาก การจัดการเรื่องแหล่งทุนแล้ว
ครับ
ธ.ก.ส.เองไม่นิ่งดูดายแล้วครับเรื่องการจัดการความรู้ให้กับชุมชน
เนี่ยฮะจะถามคุณสมเกียรติพอดีว่าถ้าระหว่างที่รอให้ไม้มันโตเนี่ยระหว่างนี้เราปลูกอะไรแซมเข้าไปนี่
นะครับ
สินเชื่อตรงนี้จะถือว่ามีส่วนช่วยได้ไหมฮะ
ใช่ครับเราคิดว่ากรณีของทุนเนี่ยนะ น้องๆที่กลับมาได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ย ธนาคารเองเตรียมวงเงินไว้ 30,000 ล้านที่เรียกว่าสานฝันสร้างอาชีพ
อืม อ๋อครับครับครับ
นั้นแปลงพื้นที่ที่น้องๆเหล่านั้นมีฝันนะครับที่จะยึดโยงอาชีพการเกษตรเป็นอาชีพที่เป็นความหวังของ
ครับ
ภาคการเกษตรเรานี่น้องๆเหล่านั้นยังสามารถที่จะมีทุนแล้วอัตราดอกเบี้ยนะ4% เนี่ยคุณวีรพัฒน์ครับก็ถือว่าครั้งนี้เข้ามาเราให้แต้มต่อกับน้องๆเหล่านั้นเลยนะครับ
โอ้โห ครับ
นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราคิดว่าป่ากับคนเนี่ยอยู่ร่วมกันได้เรายังมีโครงการปลูกป่าสร้างรายได้โครงการรักป่าไม้ไทยยั่งยืน
อืม ฮะ
ทั้งหลายทั้งปวงนี่เรา นอกเหนือจากนั้นเนี่ยในส่วนที่ต้องเตรียมไว้นะครับตัวการเพาะพันธุ์ไม้เมล็ดพันธุ์ต่างๆเนี่ยวันนี้น้องๆเหล่านั้นกลับมาภูมิลำเนานะครับไม่รอเฉพาะให้ต้นไม้ใหญ่โตแล้วก็โค่นนะขายจำหน่ายเนี่ยวันนี้ยังมาเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับเอาเมล็ดพันธุ์ที่มีนะครับมาเพาะเป็นกล้าขายนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราเตรียมวงเงินไว้สำหรับโครงการรักป่าไม้ไทยยั่งยืนอีก
ครับ
20,000 ล้าน
อืม
ครับโครงการสานฝันสร้างอาชีพเนี่ย 30,000 ล้าน
ครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าน้องๆเหล่านั้นนะครับมีนวัตกรรมนะครับมีความแนวคิดเรื่องการทำแพลตฟอร์มต่างๆเพื่อเอาเทคโนโลยีกับนวัตกรรมมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ในการทำภาคการเกษตรเนี่ยก็มีโครงการสินเชื่อนวัตกรรมดีมีเงินทุน
ครับ
อันนี้ก็เตรียมวงเงินไว้ 60,000 ล้านนะครับฉะนั้น3ผลิตภัณฑ์เนี่ยครับ 110,000 ล้านเนี่ยเราคิดว่าตอบโจทย์แล้วก็เพียงพอสำหรับ การจะดำเนินในกิจกรรมที่ ภาคการเกษตรสามารถแล้วยืนยันได้ว่าดำเนินกิจกรรมนะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับ
เรียนคุณพีรพัฒน์และท่านผู้ฟังนะครับว่าวันนี้นะครับบนความภาคภูมิใจเนี่ยธ.ก.ส.ร่วมกับอบก.ร่วมกับคณะวรรณศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเรามีชุมชนที่สร้างมูลค่า นะเพิ่มให้กับชุมชนเนี่ยกว่า 156 กลุ่ม
ครับ
นะครับแล้วก็ผลผลิตต่างๆวันนี้ มีได้รับการ เก็บกักก๊าซคาร์บอนและได้รับคืนไปกว่า2 ล้าน
อืม
แล้วก็การอำนวยทุนวันนี้ก็ถือว่าพี่น้องนะก็สามารถเข้าถึงแหล่งทุนง่ายนิดเดียวคุณวีรพัฒน์ครับ
ครับ
อยู่ท้องที่ไหนอยู่อำเภอไหนนะครับใกล้สาขาไหน
ติดต่อธกส.
ติดต่อธกส.ครับเพื่อ จะเป็นโอกาสสำคัญยิ่งนะครับแล้ว
ง่ายสุดเลย
นี้เราคิดว่าการ สร้างรายได้เพิ่มประสิทธิผลเราเน้นที่ประสิทธิภาพการทำกินเป็นหน้าที่ของสถาบันการเงินอย่างธกส.
ครับ ครับได้ครับได้ครับเอาละครับใครสนใจก็ติดต่อธกส.พื้นที่เลยนะฮะเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับคุณสมเกียรติครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ได้ ครับผมกับขอบพระคุณครับกับคุณสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับคุณสมเกียรติกิมาวหานะครับรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับในช่วงแหล่งทุนท่านผู้ฟังครับเฉลยคำถามวันนี้ครับถามท่านผู้ฟังว่า สินเชื่อสู้ภัยโควิด -19 วงเงินสินเชื่อ 10,000 บาทแล้วก็สินเชื่ออิ่มใจวงเงินสินเชื่อ 100,000 บาทของธนาคารออมสินนะครับซึ่งยังคงเปิดให้ผู้ที่สนใจสามารถยื่นขอสินเชื่อผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo นั้นนะครับคำถามคือเปิดจนถึงวันที่เท่าไหร่ส่วนคำตอบคือวันที่31ธันวาคม 2564 นะครับเดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับวันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนครับสวัสดีครับ